เย้ กลับคืนสู่ถิ่นเดิมของฉัน ที่นี่แหละที่เราคุ้นเคยที่สุดแล้วอะผมรู้สึกสบายใจสุดแล้ว เออแม่กลับมา <laughs> ฉันห่างจากบ้านเก่าดิห่างกันเป็นแมปเลยแต่ก็เราต้องมานะจากเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องมานี่ที่เรือลำนี้นะครับนี่มาถึงแล้วก็คือผมคิดว่านะลองเอาเสาสัญญาณเนี่ยเรามาใช้กับที่เรือลำนี้ดูนะผมจำไม่ได้ว่าเรือลำลำนี้เนี่ยมันมีวิทยุหรือเปล่านะแล้วมันพังหรือเปล่าแต่ว่ายังไม่เจอตัววิทยุเนี่ยผมก็เลยลองกลับมาดูนะครับประมาณว่ามึงต้องมีแล้วเนี่ยวิ่งมาครึ่ง map ขนาดนี้ไม่สิกูวิ่งข้าม map มาเลยซ่อมเสาอากาศอ๋อนี่ไง นี่ครับเป็นไงเรียบร้อยแล้วก็ใช้งานวิทยุบนเรือ ใช้ได้แล้วนี่ครับ
This is Jake Higgins. Do you copy?
นี่เจคฮิสกินได้ยินไหม
This is Jake Higgins. Do you copy?
นี่เจคฮิสกินฮัลโหลฮิสกิน
What took you so long?
ทำไมนานนักล่ะ
Where's Pedro? He was supposed to report on arrival.
เปโดรอยู่ไหนเขาควรจะรายงานเมื่อมาถึงป่าแล้วนะ
Pedro,
เปโดรเออ
we were attacked,
เราถูก โจมตี
and he was shot with an arrow.
และเขาก็ถูกยิงด้วยลูกธนู
Will he make it?
เขาจะรอดไหมกูยังไม่เจอศพมันเลยอ่ะ
He...
เขาเอ อ
he's dead.
เขาตายแล้ว
I see.
โอ้
What about you?
โอเคแล้วคุณล่ะ
Can you continue?
ไปต่อได้ไหม
I think so.
ก็คิดว่าได้นะ
Yes. I mean,
ยังไงก็ต้องทำ แหละ
I have to.
Okay, roger.
โอเครับทราบ
I'll prepare a plan to get you out.
เดี๋ยวจะเตรียมแผนพาคุณออกมา
Well,
อาจจะใช้เวลาสักพัก
so find the mushrooms. Copy.
ถ้าเจอแล้วบอกด้วยล่ะ
You tell me if Mia's feeling all right.
บอกได้ไหมว่ามีอาโอเคหรือเปล่า
Higgins,
ฮิส กิน
you know what state she's in and why you're out there.
คุณก็ รู้นะว่าเธอเป็นยังไง แล้วทำไมคุณต้องไปที่
Focus.
นั่น
Over and out.
มีสมาธิหน่อยเปลี่ยน
Okay,
โอ เค
let's focus on the Yabahuaca.
งั้นเรามาสนใจที่ยาบาหัวค่ากัน ยินดีด้วยคุณบาทตอนที่สองของเรื่องราวในจิตวิญญาณแห่งป่าอเมซอนแล้ว คุณสามารถช่วยเหลือหมู่บ้านและเพลิดเพลินกับ เอ่อในแง่มุมของการเอาตัวรอดในเกมต่อไปได้ ติดตามต่อในโซเชียลมีเดียสำหรับซีซั่นสามนะครับสำหรับเกม Green Hell Spirits of Amazonia part สามกูนึกอยู่แล้ว กูนึกอยู่แล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยให้กูไปหาเสาติดตั้งโง่ๆคุยเสร็จจบแล้วครับแหม แล้วฉันได้เล่นอะไรบ้างไหมไปวุ่นอยู่ในป่านู่นนะกับอีผู้เฒ่านั่นให้ทำ quest อะไรอยู่คือจริงแล้วไอ้ part part สองเนี่ย มันแค่ให้เราไปเอาเสาครับ เออไปเอาเสาแล้วก็มาติดที่เรือเนี่ยจริงแล้วผมสามารถจบเกมภายในหนึ่ง part ได้เลยเนี่ยแล้ว <laughs> อีหัวหน้าชนเผ่า มึงหลอกใช้งานกู กูหาซะทั่ว map เลยเออก็กูไม่ได้บอกซะหน่อยว่า quest กูเป็น quest หลัก ช่วยไม่ได้โดนไปหนึ่งดอก <laughs> อีเวนเอ้ยโดนหัวหน้าชนป่าต้ม หลอกใช้ทำงานแบบอืมเราอาจจะให้ quest หลักหน่อยเนาะแต่สรุปมันไม่ใช่ครับแค่ไปหาเสาแล้วมาติดตรงเนี้ยเสร็จแล้ว ไม่ต้องมีอะไรมากมาย ขอบคุณจริงๆ ใช้งานกูเหนื่อยเลยสิ แต่กูเหนื่อยกว่า เอาละแต่ว่ามันยังมี quest อีกนิดหน่อยนะก็คือเป็น quest เก่านะที่ผมยังไม่ได้ทำนะก็คือตรงนี้นะเป็นเครื่องหมายคำถาม อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านเก่าด้วยนะเป็นหมู่บ้านคนคนป่าเก่าซึ่งไอ้ quest นี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะชื่อว่าอะไรนะขออ่านแป๊บหนึ่ง เราจะจบเกมภายในห้านาทีตอนนี้ไม่ได้นะคลิปนี้อย่างน้อยสักยี่สิบเถอะนาที <laughs> ก็เลยต้องหาอะไรทำนิดหน่อยเนี่ยดูดิขีดค่าหมดแล้วแต่ว่ายังเหลืออันนึง เอ่อก็คือจัดการวิญญาณร้ายจากในตำนานนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยวิญญาณร้ายอีกแล้วนะ แต่ไม่รู้ตัวเชี่ยอะไรมึงคงไม่ได้มาเหมือนเสือดำเมื่อ part ที่แล้วใช่ไหมเมื่อสอง part ที่แล้วอะที่แบบนัดเดียวตายอะไรเงี้ยพี่ขอแบบเร้าใจหน่อยได้ไหม <laughs> กูขอแบบตื่นเต้นได้ไหมแบบลากขากูไปกินสักข้างอะไรเงี้ยเออตื่นเต้นเลยอะบอกเลยประมาณแล้วกูจะเดินยังไงเนี่ยแล้วก็นี่เนื้อเรื่องจะดำเนินต่อด้วยส่วนที่สามของ ดี แอล ซี รอ part สามต่อไปครับซึ่งเอ่อหนึ่ง part เนี่ยนะครับมันจะมาเนี่ยก็ต้องรอประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะ ส่วนไอ้ quest ที่หาเอ่อสลักหินจารึกคุยกับหัวหน้าชนป่าเนี่ยผมว่ามันแค่ quest เสริม quest เสริมเฉยๆ แบบคำๆหัวหน้าชนป่าบอกอยู่ป่ามันก็ว่างอยู่แล้วใช่ไหมล่ะงั้นเอาไปฉันให้งานแกไปชิ้นหนึ่งผมทำงานเสร็จแล้วผมได้อะไรเลยครับแกจะได้ค่าความเชื่อใจจากเราและความนับถือแค่นั้นแหละ นะสั้นๆไม่มีอะไรเลย <laughs> อุ้ยเลยก็ไม่แน่นะในอนาคต part สามเนี่ยเราอาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากหมู่บ้านเก่าก็ได้นะครับเออก็เลยสร้างความเชื่อใจผูกมิตรเอาไว้ก่อนมันก็ไม่เสียหายเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปบ้านเก่าครับเอ้ยผมไม่ได้กลับบ้านเก่าบ้านนี่ ไม่ได้กลับบ้านมาตั้งเก้า part น้ำตาจะไหล ใช่ครับสร้างยังไม่เสร็จด้วยนู่นน่ะเห็นไหมเห็นโครงไหม <laughs> มันบอกเออแล้วแล้วนายก็จะมาสร้างบ้านเราให้เสร็จแล้วสินะ เออ นายจะสร้างให้เสร็จใช่ไหมอืมไม่รู้สิ เออก็นะไม่รู้สิ <laughs> ขี้เกียจซะด้วยสิแต่ว่ามา save ก่อน พี่วิ่งมาอุตส่าห์ครึ่งค่อน map ต้องมาคุยวิทยุยังเหนื่อยเดี๋ยว save แป๊บนี่ เอ้ยอันนี้มันนอนเกือบแล้ว save ปุ๊บแล้วก็ดูในกล่องหน่อยสิเออพอเรากลับมาบ้านเนี่ย เราก็ได้เวลาไอ้นี่เลยละกันนะไหนๆก็อุตส่าห์กลับมาแล้วครับชุดเกราะเหล็กเลย เซ็ตใหม่เพราะแขนซ้ายนี่พังแล้ว นะเหลือเห <laughs> ลือสี่เปอร์เซ็นต์แล้วแบบเหล็กไม่เหลือแท่งเดียวแล้วที่ใช้งานได้เนี่ยส่วนอันที่เหลือคือขึ้นสนิมเกาะมาแล้ว เยี่ยม ผมว่าเรามาเผาเลยละกันนะถ้างั้นเผาเหล็ก มันต้องใช้เหล็กสามแท่งนะครับในการคราฟ ชุดเกราะเนี่ยหนึ่ง หนึ่งชิ้นซึ่งเรามีแร่เหล็กเนี่ย สองเออผมน่าเอากระป๋องมาจาก มาจากบ้านเก่าเราด้วยแฮะจากแคมป์เนี่ย คือมันมีกระป๋องเปล่าเยอะไงผมน่าจะเอามาด้วยนะแล้วก็เอามาหลอมอะเอามาหลอมเป็นเหล็กเออไม่ทันแหละ แต่ก็ช่างมันเถอะเอาไอ้แร่นี่ไปหลอมก่อนก็ได้ ไปเราจะคราฟเกราะอีกสักข้างครับ แล้วก็ใส่ฟืนโอ้กูเหนื่อยเลยใส่ฟืน คือถ่านหินนี่ต้องใส่ไปกี่ก้อนไม่รู้อะเยอะอยู่เนาะต้องเผาเพิ่มก่อนครับไอ้นี่เราจะเก็บเกราะนี้เอาไว้ใช้ใน part สาม <laughs> เป็นไงผมมองอนาคตล่วงหน้า ถ้าเกิดกูจะลำบากขนาดนี้กูครับเกราะไว้เผื่อ part หน้าเลยละกัน ต้องใส่อีกเราต้องเผาเอาถ่านก่อนนะแล้วก็เอาถ่านเนี่ยเอามาใส่ในนี้จริงๆตรงนี้ก็ใส่ฟืนอ๋อต้องมีถ่านมีแค่ถ่านเฉยๆใช่ไหม ใช้ไม้ได้เปล่าเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าว่ามันใช้ไม้ได้เปล่านะในการเผาอะแต่ว่าผมว่าน่าจะไม่ ไม่ได้แหละเออมันบอกโอ้เตาอันนี้เนี่ยรับได้แค่ถ่านนะครับใส่อย่างอื่นนี่ผมไม่รับได้ เอาฟืนไปก่อนแล้วกันงั้นผมจะเอาไม้เนี่ยไปเผาให้มันเป็นถ่านแล้วก็เอาถ่านไปเผาเป็นเหล็กแล้วก็เอาเหล็กไปคาบเป็นกรอบเป็นไงกรรมวิธีกูเหมือนจะคาบเหล็กจริงๆได้เลยเนี่ย <laughs> ผมเล่นเกมนี้ผมสามารถเป็นช่างได้เลยเนี่ย เยดโดโคล่ามาชกันเลยทีเดียวว่าเจ๋งนะ ลืมเอาหม้อมาวะครับเอามากรองน้ำเนี่ย ที่พายแล้วฝนตก อดดื่มน้ำเลยเอ้ยแต่ว่าเรามีกระดองอยู่นี่ มีกระดองอยู่ เอ้ากระดองคว่ำอีกโอ้ ลืมกรองไปหนึ่ง แต่ได้อยู่ครับเรายังไม่ค่อยหิวน้ำนี่เสร็จแล้วก็เอาดินเหนียวโปะเข้าไปหนึ่งก้อนโง่ๆเอ๊ะไอ้นี่เหรอ ไม่ใช่ต้องเป็นก้อนแบบนี้ครับก้อนคลี่ไม่ได้สัมผัสมันนานอ่ะเป็นแท่งๆ เสร็จแล้วก็จุดไฟไอ้นี่เสร็จไปเลย เผาเอาถ่านรอต่อไปครับแล้วก็จากนี้นี่ก็ ไปหาแร่หน่อยไหมหาแร่หาแร่ เพราะว่าผมต้องใช้เหล็กเผลอๆเนี่ยผมอาจจะคราฟทีเดียวทั้งสี่ชิ้นไปเลยนะเออครับเกราะแขนซ้ายขวาขาล่างขาบน <laughs> เดี๋ยวขาบนกูเป็นหมาเหรอ อืมหรือว่ามาสร้างบ้านเอาให้เสร็จเลยดีนะ เออไม่อะขี้เกียจลื้อทิ้งแล้วกัน ขี้เกียจเอาแค่นี้แหละ <laughs> เออว่าแต่พีเอ็กมันครับไงนะลืมขวานกระดูกอีเตอร์หินนี่ไงใช้กิ่งไม้ เอ่อคมมีดหินแล้วก็เชือกนะครับ เอ่อมีดหิน <laughs> ครับไงแล้วเนี่ย หินหินอ๋อนี่หินบวกหินเป็นไร ได้แล้ว แล้วก็ เอ่อกิ่งไม้เชือก อีเตอร์เรียบร้อยเย้ อ่าแต่เก็บไม่ได้ของเต็มทิ้งอะไรดีทิ้งหอกแล้วกันหอกไม่ค่อยได้ใช้งานเลยวะช่วงนี้โทษทีนะ คุณตกงานแล้ว <laughs> ทิ้งเลย พอดียังมีธนูอยู่อะ ถ้าลูกธนูหมดเมื่อไหร่เราก็ใช้ขวานนี้ได้อยู่นะครับสรุปก็คือหอกนี่มันตกงานไปแล้วบอกเลย เอ๊ะไหนๆก็จะเหนื่อยแล้วขอไปอ่ะเอ้ยแป๊บนึง เรามีเนื้อตากแห้งอยู่ที่นี่หรือเปล่า ถ้ามีก็เน่าแล้ว <laughs> แม่งวันที่เราออกจากบ้านนี้เนี่ยคือวันที่สี่สิบกว่าๆนะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เจ็ดสิบเก้าเลยครับ คิดว่าเนื้อมันยังจะเด็กได้ปะเนี่ย ใช่ครับเขียวอือแล้วเนี่ย กินทีขี้พุ่ง ฉันต้องพักก่อนเออพอนอนก่อนดีกว่านะ เอ้ยไม่ครับ เราต้องล่าสัตว์ก่อนแล้วค่อยนอนนี่ไง เออแล้วก็เอามาตากเนื้อแห้งจากนั้นก็ค่อยนอนครับแล้วเนื้อก็น่าจะตากแห้งเสร็จถ้าแค่ฝนไม่ตกอันไหนโอ้ยมือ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 สั่นมือสั่น พี่จะสั่นเลยเบอร์นั้น อ๋อน่าจะเหนื่อยมั้ง เออ ปกติผมกดชิปแล้วมันจะมือนิ่งนะแต่ไอ้นี่คือกดชิปแล้วมือมันยังสั่นอยู่แบบสงสัยแบบไม่ไหวแล้วง่วงให้กูนอนเถอะให้กูมาง้างอะไรอยู่เนี่ย แน่รู้เปล่า น่าถ้าพี่ทำตรงนี้ได้เดี๋ยวพี่ก็จะได้นอนแล้วก็ได้เนื้อด้วย ฮะตากแห้งครับ กลับมาก็มีอาหารกินเป็นไงบ้านผมที่ไหนจะสุขเท่าบ้าน อย่างนี้ด้วยโอ้ยปรสิตเออกูลืมไปเนื้อตัวสกปรกอยู่ โอ้โหปรสิตถามหาเลยบอกกูต้องไปหาอีกแล้วเหรอบอกเออเมื่อไหร่จะให้กูนอนอ่ะกูง่วงไปหมดแล้วอ่ะโทษนะพี่ถ้าพี่นอนตอนนี้นี่พยาธิชัยท้องพลุนแน่นอน พี่ต้องไปหาเห็ดก่อนนะครับ
Two hours later.
เห็ดส้มโว้ย ไม่มี ไม่มีเห็ดส้มแดกยาไปแล้วกันมามีสองปุก ลบไข้ห้าเอาไอเวนมึงแก้พยาธิหน่อยเฮ้ยยามสรรพคุณแค่ลดไข้อะ เสียของเลยเนี่ย ลบไข้ อ๋อมันก็มีบอกอยู่นี่หว่าแล้วทำไมกูไม่อ่านกินยาไม่อ่านฉลากมึงตายได้เลย <laughs> โอ๊ยง่วงง่วงง่วงไปนอนก่อนเดี๋ยวค่อยตื่นมาหาก็ได้คือการเป็นพยาธิในท้องนี่มันจะหิวอาหารเร็วขึ้นนะนะ ผมเลยไม่ค่อยอยากนอนตอนแบบพยาธิกำลังดิ้นดิ้นอยู่ในท้องผมเนี่ย น่ากลัวนะเนี่ยนอนไปครับพยาธิบอกอืมกำลังแทะเนื้อมันอร่อยอยู่เลยในกระเพาะมันเนี่ย <laughs> เผาเสร็จแล้วนี่โอเคแล้วก็เก็บถ่านมาถ่านได้มาสิบห้าก้อนนะครับนี่โคตรเยอะเอามาสักหกก้อนก่อนแล้วก็มาใส่ตรงนี้แล้วก็จุดไฟเผาแล้วก็นอนนะครับจะได้ไม่เสียเวลาอ่าเป็นไงมันจะทำให้การนอนเราเนี่ยไม่สูญเปล่า เดี๋ยวเข้าเออเสร็จ burn burn เหล็ก แล้วก็นอน
Day two.
เอาล่ะจากนั้นก็ไปภารกิจตรงนี้ เหลือเท่าไหร่เนี่ยพิกัดอยู่ตรงที่สี่สิบสี่ สามห้า เลยหมู่บ้านไปหน่อยหนึ่งโอเค สี่สี่สามห้า เออเดี๋ยวเขาอ่านแป๊บโน้ตโน้ตมันอาจจะมีบอกใบอะไรอีกจัดการวิญญาณชั่วร้ายในตำนาน จัดการวิญญาณชั่วร้ายในตำนานปีศาจขาว วิญญาณโหยหวน น้ำต้องสาบ น้ำตาโลหิตอันนี้ quest quest ที่เราทำเสร็จแล้วนี่ทำไมมึงไม่ขีดค่า งงนะเนี่ยทำพี่สับสนอันนี้ปีศาจสีขาวไม่น่าใช่เพราะว่าหายังไม่ครบ วิญญาณโหยหวนน่าจะอันนี้แหละนี่ไงวิญญาณชั่วร้ายเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณที่ชั่วร้ายมันนอนบนต้นไม้เหรอ มันหอนเมื่อลมพัดจนตื่นไหม มันส่งเสียงร้องดังเหมือนวิญญาณอันเจ็บปวดของลิงที่ตายเป็นร้อยๆตัวหรือเปล่า ไม่มีสัตว์หรือมนุษย์ที่อยากจะเข้าใกล้มันส่วนน้อยที่เข้าใกล้ก็จะได้พบกับจุดจบอันเลวร้ายซากที่เหลือถูกคุ้มครองโดยวิญญาณชั่วร้าย อย่าหวังจะสงบสุข เดี๋ยวนะมันนอนบนต้นไม้เหรอ หรือว่ามันหอนเหมือนลมพัดหรือเปล่า อืมเสืออีกแล้วเหรอ <laughs> มึงเสืออีกหรือเปล่าเนี่ย กูขอเหอะนะขอแบบอึดๆหน่อย พี่อยากเร้าใจเนี่ยถ้าแกเป็นเสือนะหรือว่าเป็นลิงวะเป็นลิง นี่ผ่านหมู่บ้านสวัสดีครับไม่ได้กลับมานอนชุดเกราะเราเหรอไม่ต้องเตรียมไปเยอะครับเหนื่อย <laughs> เมื่อตอนที่เราสู้กับเสือดาวเนี่ย <laughs> เตรียมจนเหนื่อยยิงเม็ดเดียวหลับเหนื่อยเปล่าเลยเพราะงั้นกูไม่เตรียมแล้วชุดเกราะหรืออาวุธดีๆเนี่ยช่างมันเถอะผมจะใส่แบบไล่ๆไปนี่แหละ อันนี้คุยโอเค ไม่มีอะไรเพิ่มเติมอ่ะอันนี้อาหารเขาให้แถมเว้ย อ่ะกินซะหน่อยอันนี้เน่าเสียช่างมัน ไปครับหาถ้ำสี่สิบสาม สามสิบสี่ตรงนี้แหละถูกแล้วสามสิบสี่แต่ว่าต้องสี่สิบสามนะครับ สี่สิบสามทางไหนดีวะเนี่ย ไว้เกือบไปแล้วแน่ตากูไวช่วงนี้ แถวนี้แน่ๆเลยนี่ไงเนี่ยถ้ำ ไม่เจอเห็ดสักทีเว้ยนี่ไง เออ <laughs> เสียวหัวจังเลยครับ มึงคงไม่ได้แบบว่านอนอยู่บน บนหัวพี่ใช่ไหม สี่สามสามสามตรงนี้สี่สามสามสาม มันอยู่แถวๆนี้แหละนะครับสี่สาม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 สี่เนี่ย สี่สี่ สี่สี่ สี่สี่สามสี่ สี่สี่สามสี่ใกล้ๆนี่แหละ เอ๊ะ ตรงนี้ มันปากทางเข้าหมู่บ้านเราเลยนี่ว่าตรงนี้ก็ save ได้มันมีเต็นท์เราอยู่เออดี save ไปก่อนเอ้ยมีเห็ดมีเห็ด แล้วก็เจอสักทีเอ้ยเงียบแล้วก็ save แบบ แม่ ช่างเป็นใจ <laughs> ไม่ที่ save แบบฉุกเฉินเลยด้วยเอาละ จากนั้นก็มามันต้องอยู่ในถ้ำนี่แหละ มันก็ข้างนอกถ้ำ ไม่รู้ตัวอะไรแต่ว่า ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นสัตว์ดุร้าย กระโดดแป๊บตรงนี้โอ้โห ตกทีหัก แน่นอน อึ๊บ แต่เราพิ้วพอครับ <laughs> ตรงนี้ขึ้นยากจัง ตรงนี้มีสลักหินผมอ่านไปแล้ว แล้วไง อยู่ไหน ดูอีกทีสิพิกัด สี่สามสามสอง สี่สามสามสองอันนี้มันสามสามสี่อ่ะมันไม่น่าจะแถวๆนี้นะมันน่าต้องไปอีกครับ ดูบนหัวให้ดีๆ <laughs> คือถ้ามันกระโจนมันขย้ำหัวกูเนี่ยกูไม่รู้ตัวเลยเนาะ ต้องระวังทั้งบนหัวทั้งพื้นด้วยมันบอกว่ามันอยู่บนถ้ำอะไรอย่างงี้ เฮ้ย เอ้ย ตรงนี้อะเปล่า สี่สี่สามสามตรงนี้เลยนี่ว่าเนี่ย ตรงเนี้ยเป๊ะเลย ตรงนี้ครับใช่เลยเนี่ย สี่สี่สามสาม ตรงนี้แหละ เนี่ย เป๊ะเลยสี่สี่สามสามหน้าปากทางเข้าถ้ำด้วย เดี๋ยวนะ หรือว่าต้องเป็นตอนกลางคืนหรือเปล่า เออตอนกลางคืนหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ ตื่นเกือบเที่ยงคืนเลยเป็นไงกูเฟี้ยวพอ มืดๆนี่แหละอย่างเร้าใจ <laughs> ตอนนี้แหละ นี่นี่นี่ เสียงตัวอะไรอะ ปิ๊ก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 ติดอะไรเนี่ย ไม่เคย ฮะ กูมองด้านบนก่อนเลย เนี่ยครับเสียง เหมือนลิงเลยนะ จิ๊ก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  จุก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  กุ๊ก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 อันนั้นมันเสียงไก่บนนี้หรือเปล่าวะเนี่ย มันร้องแถวๆนี้ครับแต่ว่ามืดๆเราจะไปไงเอ้ย รางต่อเรียบร้อย เดี๋ยวจะหาทางขึ้นไปด้านบนก่อนเนี่ยขึ้นไงวะเนี่ย อ่ะมาละ นี่ผมเจอเส้นทางแล้วครับเออให้กูอ้อมโลกซะแล้วจากจากตีนเขาน่ะวิ่งเวียนตรงนู้นนะอืมแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ฟึกฟึก เล่นเอานี่กูขาลาก ต้องเจออะไรคุ้มค่าหน่อยนะ นี่นี่มันร้องอยู่ตัวอะไรไม่รู้อะลิงหรือเปล่าเกมนี้ผมไม่เคยเจอลิงนะแต่ว่าถ้ามันมีมานี่ นับว่า เป็นสัตว์ที่หายากในป่านี้ ตรงนี้มันเหมือนเป็นทางขอนไม้ด้วยเว้ย อะไรอะฮะ จักรยาน <laughs> อะไรวะ
And just like that,
และวิญญาณชั่วร้าย
evil spirit was defeated.
ก็จะพ่ายแพ้เช่นกัน What the fuck มีจักรยานใครมึงขับมาปั่นแล้วมาแปะติดตรงนี้มึงดูหนัง The Fast เยอะไปอ่ะ มึงจะเลียนแบบพี่ดอมเหรอไม่ได้นะ เออว่าแต่ quest ใหม่ขึ้นมาวะนี่นำข่าววิญญาณร้ายไปแจ้งผู้เฒ่า เออผู้เฒ่าครับที่บ้านผู้เฒ่ามีสิ่งที่เรียกว่าจักรยานไหมฮะ <laughs> คนป่าก็เลยคงจะคิดว่าผมได้ยินเสียงน่าจะเป็นเหมือนสัตว์ร้ายอะไรเงี้ย มันไม่ใช่เสียงล้อจักรยานแบบลมพัดแล้วก็มันหมุนไงแล้วก็เอียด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  <laughs> เออ นี่แหละครับมันไม่ใช่หลักการทางวิทยาศาสตร์มันก็จะงงๆหน่อยนะ
Three hours later.
เออถูกแล้วเว้ย พอดีจำไม่ค่อยได้นะครับไม่ได้เล่นแบบเก่ามาซะนาน หลงนิดหน่อยแต่ก็มาถูกแล้วสวัสดีครับผู้เฒ่า ผู้เฒ่าแบบว่ามีคนปั่นจักรยานอยู่ในป่าด้วยแหละ แล้วไปเอาจักรยานจากไหนไม่รู้นี่คุยผมกำจัดวิญญาณชั่วร้ายได้แล้วก็คือถอดล้อมันออกเลย <laughs> ก็จะไม่มีเสียงดังอีกต่อไปเอสเอสเอสเนี่ย
Ukwa tike
เอาละ ผมกำจัด
Yuana pia
วิญญาณชั่วร้าย
da da
จากต้นไม้ไปแล้ว
imab
ตอนนี้เนี่ยพวกคุณ
ahunane.
ปลอดภัยแล้ว เราไม่ต้องการคนนอกและวิญญาณของพวกเขาที่นี่คุณทำได้ดีมาก เรียบร้อยครับผมได้มาอีกหนึ่งร้อยค่าความเชื่อใจ แล้วไงน่าจะเต็มร้อยแล้วมั้งเนี่ยเผลอๆ เอ้ยเต็มพันแล้วนี่ไงพันหนึ่งแล้วครับ อันนี้ก็ครบพันแล้วสองหมู่บ้าน <laughs> สร้างความเชื่อใจจนแบบ เออเราจะก่อตั้งให้เจคเราเนี่ยเป็นหัวหน้าชนป่าได้เลยนะรุ่นที่สองได้เลยขอบคุณครับแต่ไม่เอาครับกูจะออกจากป่านี้ ความเชื่อใจนี่เต็มเปี่ยมแมป แล้วไงยังไงก็ต้องรอ part สามอยู่ดีป้า งั้นกลับไปนอนบ้านดีกว่าแล้วก็นี่แร่เหล็กหลอมเสร็จแล้วนะครับอ่า จากนั้นก็เอาแม่พิมพ์ไหนว่าแม่พิมพ์เมื่อกี้นี่แม่พิมพ์ แม่พิมพ์ถ้าจะไม่ผิดเอาแม่พิมพ์มาแล้วก็เอาไม้ stick มาวางเอาไว้เป็นการทาบเพื่อจะคับเป็นแท่งเหล็ก เป็นแบบพิมพ์แล้วก็ใส่เหล็กเข้าไปด้วยอีกหนึ่งก้อน เป็นแบบพิมพ์เกราะนี่ไงหนึ่งชิ้น เยี่ยม ไปเลย burn ไฟ burn ทีโอ้โหใส่ถ่านใหม่ แดกฟืนไม่ใช่น้อยนะเราเนี่ยโอ้ กินถ่านกูไป จวบๆอร่อยเลยไหมยังไงครบไปเลย burn อ่าจากนั้นก็รอแล้วก็คราวนี้เราก็จะได้มาเป็นชิ้นส่วนเหล็กแล้วก็เอามาครับเป็นเกราะได้แล้วนะครับเออ แต่ว่าเลินหน่อย งั้นระหว่างรอเราไปฟาร์มแร่เหล็กเลยละกันครับอยู่ในถ้ำอ่ะนะ ฟาร์มแร่เหล็กเลยละกันเพื่ออนาคต <laughs> เพื่ออนาคตเราจะได้อึดถึกขึ้นตรงนี้ก็เป็นบ้านเก่าเราด้วยนะ นี่ฮะ นี่ไงตรงนี้ มีไหมมีหนึ่งชิ้นเยี่ยมเออเพราะมันสุ่มเกิดไงแร่เหล็กเนี่ย ได้มาสองครับโปรโมชั่น ขอบคุณ มีอีกเปล่า เดี๋ยว save ก่อน เผื่อโดนฉก ตรงนี้ถ้าจะไม่ผิดน้ำไม่ปลอดภัยฮะ นั่นไง ไม่ทันขาดคำ ไม่ทันขาดคำเป็นไงเหมือนกูรู้อนาคตโดนแน่ๆโหลดแป๊บเหล็กมันอาจจะเกิดใหม่ก็ได้ แล้วก็ปั๊มแม่งเลยโหลดปั๊มโหลดปั๊ม ไม่มีเว้ย โอเค ก็ นั่นแหละเราก็แค่ คาดหวังนิดหน่อยเอง ส่วนมึง โหใช้ได้นี่ ไปดักเกิดตรงอื่นเลย <laughs> มันบอกมนุษย์มันรู้แล้วว่าเราจะดักกัดมันตรงเนี้ยดักต่อยมันอะไปเกิดที่อื่นดีกว่าแอบๆหน่อยชิบหายแล้ว ไอ้นี่มันร้ายกาจ เหมือนพอมันเหมือนพอมันเห็นว่าเรารู้อนาคตปุ๊บแม่ง ไปเกิดที่อื่นเลยแหละ ระวังพื้นให้ดีๆยิ่งตอนนี้มันยิ่งตอนจะเช้าใช่ไหม มืดซะด้วยมองไม่ค่อยเห็นนั่นแหละ มองไม่ค่อยเห็นทางซะด้วย โอ้อย่าเพิ่งนะไอ้น้องเอ๊ะเย่ เรียบร้อย ตรงนี้ไม่มีโอ้ โอ้ ดำน้ำแป๊บ ตรงนี้มีเปล่า ตรงนี้ก็ไม่มีไว้ครับโอ้แร่เหล็ก หายากนะเนี่ยงั้นเอาแค่สองก้อนก่อนก็ได้ นะเพราะว่าหายาก <laughs> แต่ว่าจริงแล้วแม่มันน่าเอาเหล็กมาจากที่ ที่บ้านใหม่เราอะที่บ้าน ที่แมปแมปใหม่ตรงเนี้ย มีเหล็กกระป๋องไงเป็นกระป๋องอาหารน่ะเป็นสิบชิ้นเลยแล้วเธอ เอ๊ะหรือว่าเราไปคราฟเตาหลอมที่ตรงนี้เลยจะง่ายกว่าไหม แต่นั่นแหละฮะคือเตาหลอมเหล็กนี่บอกเลยว่าคราฟลำบากอยู่นะ เพราะว่ามันต้องคราฟสองอย่างเลยครับก็คือที่เผาถ่านกับเตาเหล็กหลอมอ่ะเออแล้วมันคราฟนี่โคตรเหนื่อยเลยครับแล้วก่อนจะคราฟไอ้สองอันตรงนี้เนี่ยก็ต้องคราฟไอ้นี่ก่อนด้วยครับไอ้เนี่ยเป็นบล็อก ใช้ไม้สูงโคตรเยอะ แล้วแบบขี้เกียจนะ <laughs> ขี้เกียจนี่อบเสร็จแล้ว อร่อย เอามาคลี่ออกเก็บได้มากี่ก้อน ปึ๊บสองแท่งนะครับ หลอมอีก อืมเดี๋ยวนะ เกราะเหล็กมันต้องใช้สามแท่งนะครับในการคราฟชุดเกราะเราหลอมไอ้นี่อีกหนึ่งก็จะได้มาเป็นหนึ่งชุด อันนี้หลอม ได้มาสองเราก็หลอมได้แค่ สองชุดนะครับ แล้วก็แร่เหล็กหลอมเสร็จแล้วหลอมไวใช้ได้เนี่ย ปั๊บปุ๊บปั๊บ เสร็จแล้วก็ยัดเตา อบขนมปัง แล้วก็เก็บถ่านมาด้วยฟืนจะมอดแล้ว โอ้โหถ่านก็หมดอีกแล้วเนี่ยดูดิ ใช้ถ่านแบบมหาศาลแล้วก็ไปนอน สักสองชั่วโมงก็ตื่นขึ้นมานะครับอันนี้เสร็จยังเสร็จแล้วอบแห้งเรียบร้อยแล้วก็เก็บมาคลี่บรึบได้มาสี่แท่งแล้วก็ไอ้นี่หลอมไปเลย อันนี้ปั๊บ หนึ่ง สอง สามแล้วก็เชือกเอ๊ะเส้นหนึ่งหรือสองสองเส้นเนาะเอ๊ะเรียบร้อย เย้ <laughs> ด้วยความยากลำบากนี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคือถ้าเราคราฟบ่อยๆเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มค่าความคงทนมากขึ้นนะนะห้าสิบอันนี้ใส่เกราะขาขวาเลยแล้วกันไป เย้ อึดๆถึกๆหน่อย อ่ะเราได้เหล็กมาแล้วนะครับเป็นก้อนเล็กๆนี่มาครับอีกเซตหนึ่งคราวนี้ก็ได้มาสามชุดแล้ว ครับเรียบร้อยแล้วก็ยัดปุ๊บจากนั้นก็รอถ่านเท่านั้นตรงนี้เนี่ยพี่กำลังเบิร์นอยู่รอหน่อยนะ แล้วก็เอามากินหน่อยสิเสร็จยังเอ้ยไม่เสร็จ ไส้กูจะขาดแล้ว เสร็จยังควันไม่ออกเสร็จแล้ว แล้วก็เก็บอืม จริงๆใส่ไปแค่ครึ่งหนึ่งก็ได้นะหรือว่าใส่ไปแค่ก้อนเดียวก็ได้แหละ เออ คราวนี้เขาจะได้เกราะแขนมาอีกข้างหนึ่งแล้วนะอีกข้างหนึ่งครับ อืม ไกลแล้วเรียบร้อย ผมจ่อคารูเอ้ยรอหน้ารูเอ้ย รอเก็บเฉยๆนะรอเก็บอ่ะแล้วก็เก็บ เย้ ได้มาอีกหนึ่งเซตแล้วแน่นอนตอนนี้ไปเลยปึ๊บสองสามเชือกอีกสองเส้น เย้ อ๋อ ชุดเกราะไอรอนแมน <laughs> คราวนี้แหละคนป่ามึงต้องผวาแบบอุ้ยมันสวมชุดอะไรอ่ะทำไมมันดังกองแกงอย่างเงี้ย อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์หกสิบเอ็ดอ๋อหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่มมาโอเค เรียบร้อยครับสามข้างแล้วเออแต่ไอ้ข้างซ้ายนี่มันนับหรือเปล่าวะเนี่ยเพราะมันจะเจ๊งเหลือสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลอมทิ้งเอาไว้อีกชิ้นหนึ่งนะครับเก็บเอาไว้ครับในภายภาคหน้า ก็โอเคผมก็สำหรับเกม Green Hell Spirit of Amazonia นะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้เลยกันนะครับก็เอาไว้ต่อใน ดี แอล ซี part สามต่อกันเลยนะครับซึ่งจะมาอีกทีเนี่ยเดือนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับอีกสักพักใหญ่แหละถึงจะมานะก็เอาไว้รอติดตามต่อใน ดี แอล ซี part สามเลยละกันนะฮะ